ฉันบาปไหม เอาอะไรมาวัด ฉันเป็นคนดี ฉันไปวัด ฉันทำบุญ ฉันไม่บาป ใช่ค่ะ เราทุกคนก็เชื่อแบบนั้น เพราะนั่นเป็นมาตรฐานของเรา เราคิดเอาเอง เชื่อเอาเอง แต่ผู้ที่เป็นมาตรฐานในการวัดบาปคือพระเจ้าค่ะ ผู้เป็นเจ้าของสวรรค์ เป็นเจ้าของบ้านที่มีกุญแจ จะให้ใครก็ได้ ที่รู้จักพระองค์ เหมือนเรานั่นล่ะค่ะ คนแปลกหน้ามาเคาะประตู เราก็ยังไม่ให้เข้าบ้านเราใช่ไหมคะ บ้านพระเจ้าก็อย่างนั้นค่ะ หากพระองค์ไม่รู้จัก คุณคิดว่าคนคนนั้นจะได้เข้าบ้านพระองค์ไหมคะ เอาล่ะ มาดูกันค่ะ ว่าเราเป็นคนบาปวัดได้จากตรงไหน พระเจ้าให้กฎสิบข้อแก่โมเสสที่ภูเขาซีนาย ในพระธรรมอพยพ ข้อ ยี่สิบ นะคะ เอาล่ะ ดิฉันขอถามท่านว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมา ท่านเคยโกหกไหมคะ ทั้งแบบโกหกเทาๆ หรือไม่พูดความจริง และโกหกแบบขาวๆ คือไม่ได้พูดความจริงทั้งหมด ลองนึกดูนะคะ ถ้าหากท่านบอกว่าไม่เคยโกหก ท่านกำลังโกหกค่ะ โอเค ข้อต่อไปนะคะ คุณคะ คุณเคยฆ่าคนไหมคะ คุณก็ต้องตอบว่าไม่ แต่พระเยซูบอกไว้ในมัทธิวห้า ข้อ ยี่สิบเอ็ด ว่า การโกรธเคืองพี่น้องของตนจะถูกตัดสินลงโทษ และผู้ใดดูหมิ่นพี่น้องจะต้องถูกนำตัวขึ้นศาล และถ้าผู้ใดพูดว่าไอ้โง่ อาจต้องโทษถึงนรก แล้วท่านเคยบ่น ด่า นินทา วิพากษ์วิจารณ์ใครบ้างไหมคะ นี่คือบาปค่ะ เอาอีกสักข้อนะคะ ท่านเคยมองเพศตรงข้ามด้วยใจกำหนัดบ้างไหมคะ เช่น มองพี่ก้ามปู มองน้องบักแตงโม มองน้องบักส้มโอ เคยกันไหมคะ เพราะพระเยซูบอกว่าท่านทั้งหลายได้ยินคำกล่าวว่าการล่วงประเวณีคือการเป็นชู้กับสามีหรือภรรยาคนอื่น แค่เรามองแล้วคิดจิตอกุศล ก็เป็นบาปแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เอาแค่สามข้อ เราทุกคนก็ต้องตกนรกกันหมด เพราะเราทุกคนล้วนเป็นคนบาปค่ะ เราไม่สามารถย้อนอดีตกลับไปแก้ไขความบาปของเราได้ แล้วการให้สิ่งใดๆกับใคร ไม่สามารถเอามาลบค่าความบาปได้ดอกนะคะ เหมือนเราเคยโกรธแค้นอาฆาตใครสักคน แล้ววันหนึ่งเขาเอาปลาไหลมาให้คุณ เอาหอยจุ๊บแจงมาให้คุณ ซื้อน้ำขวดมาให้คุณ เป็นคุณจะเอาไหมคะ เช่นกันค่ะ ความบาปก็เช่นกัน เราไม่สามารถจ่ายค่าความบาปได้ด้วยตัวเอง ไม่มีอะไรล้างใจใครออกไปได้ นอกจากพระเจ้าค่ะ เรา แล้วเราก็ต้องมีชีวิตอยู่กับโซ่ที่ตรวนเราอยู่แบบนี้ แล้วก็ตายไปแบบนี้เหรอ เป็นอิสระไม่ได้ คุณคะ คุณจะมัดตัวเองอยู่ทำไม คนที่ทำร้ายคุณเขาเป็นใครไปแล้วก็ไม่รู้ เหตุการณ์เลวร้ายที่เกิดขึ้นกับคุณ มันผ่านไปแล้ว แต่จิตใจของคุณยังจำมันได้อยู่ เงินคุณ ซึ่งที่จริงมันเป็นเงินของรัฐบาล ก็ยังบอกว่าเป็นเงินเรา คุณคะ คุณเอามันออกไปไม่ได้ใช่ไหมคะ ดิฉันก็เคยเป็นค่ะ เราทุกคนไม่ต่างกัน แต่มันอยู่ที่การเลือกว่าเราจะเลือกทำเอง หรือจะวางมันลงให้พระเจ้าช่วยเรา เราจะดั้นด้นทำด้วยตัวเองต่อไป หรือจะร้องขอความช่วยเหลือ พระเจ้ารักคุณนะคะ ตอนนี้เราเหมือนสัตว์ที่ติดกับดักนายพราน เราร้องด้วยความเจ็บปวด แต่ในขณะที่มีคนพยายามจะช่วยเรา เราก็กัดเขา ดิ้นรนสารพัด เพราะเราเชื่อว่าคนจะมาทำร้ายเรา ตอนนี้เราก็มองพระเจ้าแบบนี้ หากคุณเหนื่อยแล้ว เหนื่อยจากการพยายามหลุดจากกับดักอันนั้น จากความเจ็บปวดนั้น และต้องการหยุดพักสงบ ขอให้อธิษฐานตามดิฉันนะคะว่า ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ยอมรับด้วยปากว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า และเชื่อด้วยใจว่าพระองค์ตายเพื่อจ่ายราคาความบาปของเรา แล้วฟื้นคืนพระชน เป็นพระเจ้าที่มีชีวิต รับฟังคำอธิษฐานของเรา สัมผัสความรักในหัวใจเรา ข้าพระองค์ขอติดตามพระองค์ เป็นทาสรับใช้ ไม่ตกเป็นทาสผีมารอีกต่อไป อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน สรรเสริญพระเจ้า วันนี้ดิฉันขอหนุนใจให้ทุกท่านเดินทางไปคริสตจักรใกล้บ้าน ไปร่วมนมัสการการ และนำพระคัมภีร์กลับมาอ่านที่บ้าน ก่อนนอนทุกวัน รับรองหลับสบาย ฝันดีตลอดคืนเลยค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ สำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ